โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Garena Free Fire นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับชุดพี่หลามนั่นเองนะครับได้จากกิจกรรมไอเนี่ย
Chegou a hora,
ไอ
solta o som.
อะไรนะแลกคิตตันนะครับเสร็จคิตตัน100ก็เลยไปแลกมานะครับนะก็ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ไปทำนะครับอยู่ที่ ร้านค้าใช่ไหมกิจกรรม แลกไอเทมนะครับนี่อันเนี้ยเอามาแลก100อันเศษ100อันก็เอามาแลกเป็นอันนี้นะครับก็แล้วก็มาแลกเป็น skin ได้นะครับก็เลยแลกมาเป็นพี่หลามมาเพราะว่าพี่หลามน่ารักน่ารักเลี้ยนพันน่ารักดีนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปในส่วนของโหมด rank นะครับนี่ก็เป็น rank Gold แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการพัฒนาเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับคือฝนตกนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทำการไลฟ์ไปใช่ป่ะนะครับแล้วไมค์มันช็อตอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมว่าไมค์มันช็อตนะก็คือ อยู่ดีๆมันก็ช็อตนะครับวางไว้ข้างที่นอนเฉยๆเลยสบายๆมากไมค์นะครับอยู่ดีมันก็ช็อตแต่เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ วิ่งก่อนเลยเราลงที่เมืองพีชนะครับ มันพีคปะชื่อพีคนะโอเค ได้มีละ จุ๊บไปไหนแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ล่างแหละ สวยฮะได้ตัวหนึ่ง ขอบยิงแป๊ะๆหน่อยนะครับไม่เข้าหัวสักเม็ดเลยมั้งตะกี้ใช่ไหม บ้านไหนบ้าอ๋อเหลี่ยมประตูนี่ไง มีรถมานะประเด็น ยังอยู่ไหม ยังอยู่ที่เดิมไหมอ่ะ เฮ้ย มีคนนะ ปืนเราไม่มีปืนลูกด้วยประเด็น อยู่ นี่ สวย เสียงคนครับ พันยานิดนึง เราเล่นชาร์จไม่ค่อยเก่งนะ เจอแล้วครับ เจอคนข้างนอกตัว น่าจะได้ยิงก่อนปะน่าจะได้เปิดก่อน ไม่มีสกายเลอร์ ไม่มีตัวใหม่นะ เขาน่าจะหาเราอยู่ เดี๋ยวเรา วิ่งโยกมาฝั่งนี้ก่อน สวนมาแล้วสวนมาแล้ว เจาะ ice wall ไป โอ้โห ice wall โคตรเยอะ ลูกจะหมด ยิงเล่นจนลูกหมดฮัลโหล อันนี้อะไร อันนี้เล็ง snipe อยู่ปะ
Double kill.
หลังเราที่
Triple kill.
สวยอยู่ หลังยิง ข้างยิง ดันปะ เฮ้ยหลังเข้าเหรอ โอ้โหหลังเข้า ตัวแจมทุกคน โอ้ยตายเถอะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ เล่น Free Fire นะผมก็ต้องบอกว่าน่าจะเห็นการตั้ง ice wall ที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแอบไปลองตั้งมานะครับแต่จังหวะแบบเข้าทำเนี่ยนะเนื่องจากเราฟังเสียงแยกเสียงไม่ค่อยเก่งใช่ไหมมันก็เลยยากนะครับก็เลยแบบ จังหวะยากมากนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะใครมี trick แนะนำนะครับสำหรับการฟังเสียงแยกเสียงเท้านะครับอะไรยังไงเนี่ยเอามาแนะนำบอกกันบ้างนะครับแล้วก็สำหรับการเข้าทำนะครับการเข้าชาร์จนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับมีวิธีเข้าทำเข้าชาร์จยังไงมาแนะนำกันบ้างนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วครับ